เดี๋ยววันนี้ครับพี่แมนจะพาดูรถเก๋งซีดานรุ่นหนึ่งครับที่ใครๆหลายคนมองข้ามใช่ครับมองข้ามเรื่องดีไซน์ไปเลยแต่กระแสการตอบรับมีมาเรื่อยๆครับเอ๊ะทำไมมองข้ามแต่ทำไมยังมีกระแสการตอบรับที่เข้ามาเรื่อยๆและขายได้อยู่ตลอดเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับว่าผมจะ present รถรุ่นไหนไปดูกัน
พบกับกอริลล่าคาร์โชว์รูมรถยนต์มือสองมาตรฐานใหม่ในทุกช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ครับ
และนี่ครับก็คือ TOYOTA COROLLA ALTIS ตัวโฉมใหม่และเป็นตัวถังเดียวกับโฉมปัจจุบันครับ ตัวนี้นะครับเปลี่ยนแพลตฟอร์มตัวถังใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ปี สองพัน ไปปลายปี ยี่สิบ แล้วกัน จนถึงปัจจุบัน เปลี่ยนตัวถังใหม่เลยครับ ตั้งแต่ตัว Camry ที่เปลี่ยนเป็นตัวถัง ที เอ็น จี เอ และแอบเซอร์ไพรส์ครับ เพราะว่ารุ่นนี้โครงสร้างตัวถังเป็นสารตั้งต้นให้กับเจ้า Toyota Corolla Cross ใช่ครับถ้าเทียบถึงราคาแล้วเนี่ยดีกรีเขาราคาเท่ากันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Corolla ALTIS ตัวท็อปสุด หรือ Corolla Cross ตัวท็อปสุด แต่เจ้าตัว Corolla ALTIS เนี่ยเขาจะมีตัวเลือกค่อนข้างหลายรุ่น คือเขาซอยมาเลยให้ตอบโจทย์กับทุกๆที่ทุกๆคนที่ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย เบนซิน ไปจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย ไปจนถึง สองพัน หรือ หนึ่งพันแปดร้อย ไฮบริด อ่ะมีอีกเยอะแยะ คือต้องบอกก่อนว่าเป็นรถเก๋ง C segment ที่มีรุ่นย่อยเยอะมากที่สุดในรายการผลิตของ Toyota แล้วตัวเลือกแบบไหนล่ะ ที่จะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น นี่เลยครับ เจ้า Corolla ALTIS เริ่มต้นก็มีเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ให้เราเลือกกันแล้วนะครับ วันนี้เราจัดมาให้ทั้งสีดำสีขาวครับ ตัวนี้เป็นตัวถังแพลตฟอร์มใหม่และเป็นช่วงล่างแบบใหม่ทั้งหมดแล้ว นี่เป็นไงไฮไลท์ของเขา เป็นช่วงล่างแบบปีกนกหรือช่วงล่างแบบอิสระทั้งหมดแล้ว ถ้าเป็น Corolla ALTIS ตัวก่อนหน้านี้ครับ เราจะได้ช่วงล่างที่เป็นคานแข็ง ใช่ ช่วงหน้าปีกนกนั่นแหละอิสระเหมือนกัน แต่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นคานแข็งทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยความนุ่มนวลเนี่ยตัวนี้จะให้ได้มากกว่า และการเดินทางไกลคันนี้จะตอบโจทย์ให้กับหลายๆ คนที่กำลังมองหารถที่ใช้งานได้ทุกวันและมีความสุขไปเรื่อยๆ แนะนำรุ่นนี้เลยครับ และเดี๋ยวเรามาดูกันครับกับ สอง ตัวนี้เป็น Corolla ALTIS หนึ่งจุดหก จี Gear Auto ในตัวถังใหม่แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ ได้อะไรไปเยอะมากๆครับ กับรุ่นนี้ราคาออกใหม่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน โอ้โหขนลุกเลยครับ ใช่ ใครบอก Altis ราคาไม่แรงออกใหม่เริ่มต้นนี้ก็ แปดแสนเจ็ดหมื่น แล้วนะ ตีไป แปดแสนแปดหมื่น ยังไม่รวมค่าสี นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราจะประหยัดไปได้เกือบครึ่งทางครับ เพราะว่าวันนี้เราจะหั่นราคาให้เหลือ rate สี่แสนกว่าๆกัน และจัดไฟแนนซ์เนี่ยผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน นิดๆเท่านั้นสำหรับรุ่นนี้ ใช่ครับ และทั้งหมดเนี่ยโครงสร้างตัวถังนะครับ นางมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้คือรถเพิ่งเข้าใหม่นะ ผมล้างแล้วเอามาจอดแล้วก็มารีวิวเลยนะครับ เรามาดูกัน ไฟหน้าเราจะได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะ เป็นสูงต่ำในตัวเขาเรียกกันว่า bi-beam นั่นแหละนะฮะ แล้วก็ตัวนี้มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกลาง ส่วนริมนี้เหรอ ไฟ daylight เขามีให้ เอ้ย เท่รุ่นนี้ และหน้าตาเนี่ยที่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น หน้าตาเขาจะแบนเตี้ยลง กว้างมากขึ้น พร้อมกับตัวซี่กระจังหน้าที่มีความคล้ายคลึงกับพี่ใหญ่คือ Corolla ไม่ใช่ Corolla เป็น Camry นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะเห็นหน้าตาเนี่ยที่ใกล้เคียงกันเนี่ยตั้งแต่ สาม รุ่นเลย Toyota Vios Generation ที่ สี่ Corolla Altis ตัวนี้เลยปี สองพันยี่สิบ up และ Camry ครับที่เป็นตัวถัง ที เอ็น จี เอ หน้าตาจะใกล้เคียงกันหมดเลยมาพร้อมกับความทันสมัยช่วงล่างปีกนกทั้งหมดแล้วล้อเราจะได้ล้อตัวนี้เลยนะครับที่เป็นขอบ สิบหกสำหรับตัว หนึ่งจุดหก จี ได้ขอบ สิบหก นะครับต้องบอกกันว่าขอบ สิบหก ดียังไง ดีตรงที่ว่า หนึ่ง หายางง่าย สอง แก้มยางเนี่ยสูงทำให้ตัวรถเนี่ยกระแทกหลุมได้ง่ายขึ้น นั่นหมายความว่าล้อไม่คดไม่ดุ้งง่าย หายางง่ายโอ้และได้ความนุ่มนวลด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนตัวฝากระโปรงเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยถามว่าสวยไหมสวยนะฮะตัวสีดำก็จะเป็นแบบนี้เลยที่คุณเห็นนะครับรอๆดูๆส่วนตัวสีขาวแบบนี้จะใส่ไฟตัดหมอกให้นะเอ้ยอย่าบอกใครนะมีคันเดียวติดตั้งมาให้นะครับแล้วตัวปุ่มสตาร์ทเนี่ยจะเป็นกุญแจ smart key แล้วนะครับที่มีมาให้ครบเลยกุญแจนะครับกดปุ่มสตาร์ทไปไม่ต้องทำอะไรมากแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าการล็อกรถและปลดล็อกเนี่ยถ้าเป็นประตูฝั่งคนขับนะครับสามารถจับและปลดล็อกได้เลยถ้ากุญแจอยู่ใน area นะครับตามมาต่อด้วยกระจกมองข้างนะครับที่สามารถพับและปรับแบบไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้เดี๋ยวเราแอบไปดูด้านในกันดีกว่าว่าตัว หนึ่งจุดหก จี นี้ที่ค่าตัว แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยครับ ข้างในห้องโดยสารเนี่ยทำให้ผมว้าวนะครับลืมไปเลยว่าเคยเป็น Altis รุ่นก่อนหน้านี้จำได้ไหมว่าตัวโฉมก่อนหน้านี้จะเป็นรุ่น Limo หรือรุ่นอะไรที่เราเห็นตามที่แบบพี่ๆโชเฟอร์แท็กซี่เขาออกมาขับกันอะตรงนั้นจะเป็นตัวเริ่มต้นท่านผู้ชมไม่อยากให้เอาไปยึดติดว่าเอ้ยออปชั่นน้อยไม่มีอะไรอันนั้นคือตัวเริ่มต้นแต่ตัวนี้คือเป็นตัวเริ่มต้นของปี สองพันยี่สิบ แล้วเป็นตัวปลายปีนะต้องบอกว่าโฉมปลายปีนะต้องบอกว่าอันนี้นะคะแผงประตูผมชอบมากแทบจะอยากกอดเลยเป็นบุนิ่มทั้งหมดแล้วนะครับเอาง่ายๆ C segment เนี่ยมันก็ต้องหรูขึ้นเนาะกระจกปรับพับไฟฟ้าพับกระจกได้นะครับล็อกปุ่มล็อกอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับอลังการมากนะครับผมก็เพิ่งว้าวเหมือนกันแล้วตัวเนี้ยเบาะหนังเนี่ยจะเป็นเบาะทรงมิกกี้เมาส์นะฮะขึ้นลงสบายนะด้วยความที่เป็นแบบรถเก๋งซีดานเนาะความกว้างประตูเนี่ยมันลึกแม่เนี่ยสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพื่อนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเขายังขับได้เลยใช่ตัวนี้รองรับแบบทุกสรีระเลยอ่ะเอานี้ถ้าคุณไม่สูงเกินสองร้อยยี่สิบเซนอะไรอย่างเงี้ยคุณนั่งได้ปกตินะนั่งได้ปกติเลยอ่ะพวงมาลัยนะครับเป็นหุ้มหนังสามก้านเป็นพวงมาลัย multifunction สำหรับรุ่น หนึ่งจุดหก จี เนี่ยเครื่องเล่นเนี่ยจะต่อบลูทูธได้แต่ยังไม่มีจอนะบางคันก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมาให้หรือถ้าไม่มีติดตั้งเพิ่มได้ราคาไม่แรงรับสายวางสายได้นะครับแต่ว่าตัวพวงมาลัยเนี่ยจะยังไม่มี cruise control นะจ๊ะอ่ ปรับล้อปรับพวงมาลัยได้แบบไหนบ้างเดี๋ยวลองเล่นดูซิ อ่ะ ดึงเข้านะครับ ดึงเข้าผลักออกได้ขึ้นลงได้นะครับสี่ทิศทางเนาะไม่เหมือนรถเก๋งรถเก๋ง B segment รถเก๋งเล็กๆก็จะได้แค่แบบขึ้นลงได้อย่างเดียวนะครับ ตัวมาตรวัดก็ยังให้ความคลาสสิกมาอยู่ ก็คือจะเป็นอนาล็อกทั้งหมดแล้วจะเป็นดิจิตอล T F T ก็ประมาณจอนิดนึง ให้พอได้มองเห็นเลขไมล์กิโลอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น ส่วนเจ้าตัวหน้ากากแอร์นะครับหรือปุ่ม Control Air เนี่ยอาจจะเรียนรู้ได้ไม่ยากนัก เพราะว่าเป็นแบบเดียวกับ Toyota Corolla Cross นะครับ ตัวนี้จะเป็น Air Auto Digital มีฮีเตอร์ให้ แต่ยังไม่ได้แบ่งฝั่งซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที จ้า สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เขาเรียก change เกียร์ได้แบบ Sequential หัวเกียร์นะ ยังไม่มี paddle shift นะ ไฟหน้านะครับ เปิดปิด manual ไฟเลี้ยวนะครับ มีแบบ one touch ให้นะครับ จะเปิดค้างก็ได้ หรือจะแตะนิดนึงก็จะเป็น one touch ให้ กระจกมองหลังตัวนี้นะฮะ ตัดแสง manual นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการใช้งานผมชินอยู่แล้วนะครับ เน้นได้ขับอ่ากระจงกระจกมีกระจกส่องให้ของฝั่งคนขับ ฝั่งข้างคนขับก็มีให้ แต่ยังไม่มีไฟนะ ให้เน้นใช้ไฟส่องแผนที่ซะอย่างเดียว ชอบตรงที่ว่ามีพนักพิงแขนให้นี่แหละ เออเนาะราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน มีพนักพิงแขนให้แล้ว เบรกมือยังเป็นแบบธรรมดานะ แต่ว่าก็นำมาซึ่งความ service ง่ายท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นดรัมเบรกนะ หน้าดิสหลังดรัม ตัวนี้นะครับก็จะมีที่วางแก้วให้ แต่ว่าไม่มี wireless charging ให้นะ ต้องใส่พวกที่ชาร์จเอา สมมติว่าเรามีโทรศัพท์เครื่องนี้วางตรงไหนได้บ้าง ถ้าไม่ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงก็วางไว้ตรงนี้ได้ถาดตรงใต้แผงแอร์เนี่ยจะสามารถวางโทรศัพท์ได้วางเหรียญได้ แล้วก็ตรงพนักพิงแขนก็สามารถเปิดได้ เนี่ย ช่องเสียบปลั๊กเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยทั้ง ยู เอส บี Type A นะครับ แล้วก็ช่องไฟเสียบ สิบสอง โวลต์นะครับ เป็น ดี ซี นะ รูกลมๆ นะครับ คอนโซลหน้าเป็นวัสดุบุนิ่มนะครับ ทั้งหมดเลยนะ เพิ่มความเป็นพรีเมียมนะครับ แอร์แบ็กมีให้รอบคันแล้วไม่ต้องกังวลนะครับ ตัวเบาะมีให้ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่านั่งหลังสบายไหมตามไปดูอะไรเพื่อนๆ สบายมากเลย ได้ feel แบบคุณชายปิดประตูปุ๊บ ประตูหลังก็ยังเป็นแบบ ต้องบอกกันว่าประตูหลังอะถ้าเป็นประตูด้านหน้าบนนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมจะเป็นบุนิ่ม แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยจะเป็นพลาสติกด้านหลังอะประตูหลัง แต่ว่าพนักพิงแขนก็จะเป็นบุนิ่มให้เหมือนกัน ก็ยังคงความพรีเมียม ด้านหลังนะครับของเบาะคนขับนะครับ จะไม่มีช่องเสียบเอกสารให้นะครับ จะมีด้านหลังของผู้โดยสารตอนหน้า แต่ไม่ต้องห่วงครับ ถึงแม้จะเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี คุณไม่ต้องหวังง้อแอร์ของคนด้านหน้า เพราะว่ามีแอร์มาให้ครับตรงด้านหลังนี่เลยตรงคอนโซลกลางนะครับ ก็จะได้อานิสงส์ความแรงของพัดลมมาจากด้านหน้า ความเย็นจากด้านหน้า แต่มีช่องให้ต่างหากไงมันไม่ต้องแย่งกันได้เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ พื้นที่โอ้โหขาเหลือเยอะว่ะเป็นรุ่นที่แบบเออเป็นรถใหญ่อะ C segment ที่แบบนั่งสบายกว้างขวางโออาไม่อึดอัดแต่คันดำเนี่ยก็คือมันสวยเหมือนกันอะเดี๋ยวลองแอบไปดูคันดำว่าแตกต่างกันไหมไปไปดูกัน และส่วนข้างในอ่ะคันสีดำนะฮะคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันก็เหมือนกันครับ เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะครับ เครื่องเล่นต่อบลูทูธ แอร์ดิจิตอลออโต้แบบโซนเดียวมีฮีเตอร์ให้พวงมาลัย multifunction เป็นหุ้มหนังสามกัน เหมือนกันครับ สวยเหมือนกัน อื้อหือบอกเลยว่าเนี้ยบ และตัวนี้ผมนำเสนอนะครับความคุ้มค่าให้กับท่านผู้ชมด้วยนี่เลยครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry ปี ยี่สิบ เช่นเดียวกัน ราคาออกใหม่เหรอโห เห็นพื้นๆแบบนี้นะ อาจจะแบบไม่ได้มีเขี้ยวเล็บอะไร อาจจะไม่ได้เฟี้ยวเหมือนตามสไตล์พี่ๆ คู่แข่งอย่าง Honda แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้ค่าตัวเริ่มต้น เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry แต่นำมาซึ่งความประหยัดน้ำมันสุดๆ สูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร เออ ชนะขาดลอย และตัวรถเนี่ย เนื่องจากว่ามีทั้งอินเวอร์เตอร์เรื่องการจ่ายไฟของระบบไฮบริดมีแบตไฮบริดเพิ่มขึ้นมาทำให้รุ่นนี้ครับ มีช่วงล่างที่ดีกว่ารุ่นน้ำมันและคู่แข่งด้วย เพราะจุดศูนย์ถ่วงเนี่ย เรื่องของแบตเตอรี่จะอยู่ด้านหลัง อินเวอร์เตอร์ทำให้อยู่ด้านหน้า น้ำหนักเนี่ยมัน balance กัน คือรถหนักขึ้น แต่ไม่ได้หนักเหมือนกับรถไฟฟ้านะ การกระแทกตกหลุมเนี่ยต้องบอกว่ายังอยู่ในระดับที่ดีไม่เหนื่อยเลย แต่ handling รถคันนี้มันคงที่มากขึ้น ขับมาแล้วถึง sharing ต่อได้นะครับสำหรับตัวนี้เราก็ยังจะได้ตัวล้อขอบ สิบหก นิ้ว เช่นเดียวกัน เอาง่ายๆนะซับแรงกระแทกได้อย่างดีด้วยแก้มยางที่หนาขึ้น ไฟหน้าเหมือนเดิมครับ เป็นโปรเจคเตอร์ bi-beam มี daylight ให้ เนื่องจากตัวนี้เป็นตัวไฮบริดจะมีโลโก้ที่เป็นสีดำตัดสีฟ้าเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าเหลือเฟือนะครับ วันนี้เหรอถ้าจะประหยัดไปได้เกินครึ่งได้ไหมวันนี้ผ่อนเพียงเท่าไหร่ดีล่ะ เดี๋ยวขอนึกก่อน สัก แปดพัน ได้ไหม แปดพัน แปดพัน ไม่เอา เอาไปเริ่มต้น เจ็ดพัน เฮ้ยขับตัวไฮบริดผ่อน เจ็ดพัน ได้เหมือนกัน ใช่ครับณคลิปนี้ต้องคลิปนี้ด้วย และมาไม่เยอะมีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าว่าเจ้าตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry เนี่ยจะต่างกันกับตัว หนึ่งจุดหก จี ที่เป็นตัวน้ำมันล้วนมากขนาดไหน เราไปดูกันครับ อ้าวทำไมเปิดประตูมาแล้วเหมือนรุ่นเมื่อกี้เลย เออ เหมือนรุ่นเมื่อกี้เลย เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนรุ่นเมื่อกี้เลย แต่เออ มันมีสิ่งที่เปลี่ยนไปอยู่ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ตอนนี้ผมอยู่ด้านในห้องโดยสาร Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry ครับ เป็นตัวเริ่มต้นของตัว Hybrid ถามว่าต่างกันไหม อันนี้ผมขออนุญาตแก้ข่าวนิดนึง เมื่อกี้รีวิวตัว หนึ่งจุดหก จี ไปในตัวถังใหม่ที่ผมบอกว่าด้านหน้าเป็นดิสและด้านหลังเป็นดรัมเบรกไม่ใช่นะ สอบตกมากเลยพี่แมนเนี่ย เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อแล้วสำหรับตัวน้ำมันเริ่มต้น โอ้โคตรว้าว แต่ทีนี้เรามาดูกันว่าเจ้าตัวไฮบริดนะครับ ตัวเริ่มต้นได้อะไรบ้าง ได้กลิ่นอายของความประหยัดน้ำมันอ่ะ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ใช่แล้วหนึ่งนะครับ แล้วในส่วนของห้องโดยสารนะครับ จะมีการเล่นลวดลายเพิ่มเติมจากรุ่นที่แล้วที่เป็นสีดำทั้งหมด ดำเงาอาจจะไม่มีก็จะมีทั้งดำด้านนะ ส่วนใหญ่เมื่อกี้ แต่รุ่นนี้นี่เลยนะฮะ ที่จับประตูนะฮะฝั่งด้านในของคนขับหรือผู้โดยสารตอนหน้านะครับ จะเป็นสีดำ black piano คาดด้วยสีโครเมียม เจ้าตัวปุ่มที่ปรับกระจกเนี่ยครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวโครเมียมเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้เป็นแอร์ดิจิตอลเหมือนเดิม แต่ยังไม่ได้แยกอิสระซ้ายขวา ส่วนเครื่องเล่นสำหรับตัว Altis Hybrid Entry เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นบลูทูธเหมือนเดิมครับ เหมือนคันที่แล้วต่อบลูทูธได้ ตามมาต่อด้วยอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ ตัวหน้าจอมาตรวัดเหมือนกัน แต่เพิ่มสีเงินขึ้นมาในส่วนของเข็ม และตัวรอบความเร็ว จอนะครับแสดงผล ที เอฟ ที เปลี่ยนจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็นจอแบบสีขาวดำอันนี้จะเป็นจอสีให้ละเออใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็แสดงอัตราการกินน้ำมันอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยละเอียดมากกว่าเดิมนิดนึงแล้วก็ตัวที่ต่างไปก็คือตัวฐานเกียร์ครับฐานเกียร์จะเป็นสีดำเงาคาดด้วยสีเทามีปุ่ม อี วี Mode ให้ปุ่มปิด Traction Control แล้วก็ปุ่มการเปลี่ยนโหมดขับขี่แต่ตัวนี้สิ่งที่หายไปคือตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าจ้า อี ซี วี ที จะไม่มี Sequential ที่เปลี่ยนระดับเกียร์ได้แต่จะเปลี่ยนจากโหมด manual มาเป็นเกียร์ Base B B นะเป็นเกียร์ B ตัวเริ่มต้นเบรกมือจากคันชักจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นตัวธรรมดาแล้วมีออโต้โฮให้รุ่นที่แล้วเป็นเบรกมือคันชักไงแบบปกติแต่ตัวนี้เป็นไฟฟ้าหมดแล้วมีออโต้โฮให้ด้วยเออแอร์แบ็กได้รอบคันเหมือนเดิมครับออปชั่นก็มีเพิ่มขึ้นมาครับก็ในเมื่อจ่ายแพงกว่ามาราวๆแบบเกือบแสนประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวพนักพิงแขนก็เป็นหุ้มหนังข้างในมีช่องไฟ ดี ซี แล้วก็ ยู เอส บี Type A เหมือนเดิมครับเบาะคนขับปรับมือวัสดุหนังเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันว่าต่างกันไหมไปเลยภายในห้องโดยสารรุ่นไฮบริดเหมือนเดิมจะไม่ต่างอะไรไม่ต้อง present อะไรเยอะนั่งเหมือนกันมีแอร์หลังให้อืมนั่งสบายเหมือนเดิมนะฮะเพิ่มเติมคือรุ่นนี้มันประหยัดน้ำมันมากขึ้นเท่านั้นเองมันดีต่อผู้ครอบครองหรือดีต่อคนขับนั่นแหละนะส่วนตัวอื่นๆก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ หนึ่งจุดหก จี ประตูหลังที่เป็นแบบแข็งพลาสติกหมดแล้วในส่วนของตรงนี้นะตรงนี้เปลี่ยนเป็น soft touch หมดแล้วเหมือนประตูคนขับ นะ soft touch หมดแล้วเพิ่มสีดำ black piano เพิ่มสีเงินเพิ่มขึ้นมานะครับเพิ่ม material นิดหน่อยนะครับถือว่าโอเค และทั้งหมดนี้ก็คือการรีวิวรถเก๋งซีดานที่ใครๆก็บอกว่าเป็นรถที่ทนที่สุดในโลกกับ Toyota Corolla Altis ตัว หนึ่งจุดหก จี และตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry ทั้งหมดนี้นะครับเราสามารถเป็นเจ้าของได้โอ้โหขนลุกเลยตัวนั้นตัวน้ำมันออกใหม่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตีไป แปดแสนแปดหมื่น ยังไม่รวมค่าสีแต่ซื้อได้ในราคา สี่แสน นิดๆประหยัดไปเกินครึ่งหรือจะเป็นเจ้าตัว Hybrid อย่างสองคันนี้ หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry ที่ออกตัวอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน แต่ครอบครองได้ในราคาครึ่งหนึ่งอีกแล้วครับแต่ความประหยัดนี้ลืมไปเลยนะ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรขับจนลืมเติมน้ำมันกันเลยทีเดียวเชียวแหละเพื่อนๆใครสนใจนะครับเจ้าตัว Corolla Altis ที่เป็นแพลตฟอร์มตัวถัง ที เอ็น จี เอ นะครับหรือตัวปี สองพันยี่สิบ หน้าใหม่แบบนี้ทักเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับมีจำนวนจำกัดคุณจะได้รถที่ใช้ Daily Use ได้ทุกวันโดยที่ไม่งอแงช่วงล่างที่ดี support ตัวคุณและการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมรวมไปถึงการ service หลังการขายระยะยาวไปที่ไหนก็หาอะไรง่ายตัวนี้คุ้มค่าที่สุดครับทั้งหมดนี้ผมการันตีนะครับ สามร้อยสี่สิบสี่ จุดมีการการันตีโครงสร้างออกใบ cer ให้ด้วยไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีกรอใหม่ไม่มีตัดต่อตัวถังแน่นอนมีใบการันตีแบบนี้ครับขึ้นอยู่บนหัวพี่แมนเลยนะครับและทั้งหมดนี้นะครับคือการรีวิวสนุกๆนะครับกับตัว Corolla Altis ปี สองพันยี่สิบ แบบนี้ใครสนใจรุ่นไหนนะครับทักมาได้เลยรับประกันผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทต่อเดือนตลอดสัญญา เป็นเจ้าของง่ายๆได้แล้ววันนี้พิสูจน์รถใหม่ในราคามือสองได้แล้ววันนี้ที่กอริลล่าคาร์เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณ สวัสดีครับ